รัฐประหารครั้งแรกของไทยเกิดขึ้น หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ระบอบรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการ แต่ยังอยู่ในช่วงปรับตัวและเปลี่ยนผ่าน ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมกับคณะราษฎรก็เริ่มแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน นายกรัฐมนตรีคนแรกของไทย พระยามโนปกรณ์นิติธาดา ซึ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้ตัดสินใจประกาศปิดประชุมสภาและระงับการใช้รัฐธรรมนูญในบางมาตรา โดยให้เหตุผลว่าประเทศยังไม่พร้อมสำหรับประชาธิปไตยเต็มรูปแบบ การกระทำนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเป็นการรัฐประหารโดยฝ่ายบริหารเอง แม้จะไม่ใช่กองทัพ แต่เป็นการใช้อำนาจรัฐธรรมนูญบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชน ซึ่งทางคณะราษฎรที่ตอนนั้นนำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนา ไม่เห็นด้วยกับการลดทอนอำนาจของรัฐธรรมนูญ จึงเริ่มเคลื่อนไหวอย่างระบบเพื่อเตรียมตอบโต้ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พระยามโนปกรณ์นิติธาดาถูกคณะราษฎรที่นำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนายึดอำนาจคืน นับเป็นการสิ้นสุดของรัฐประหารครั้งแรกและเริ่มต้นของรัฐประหารครั้งที่สองในวันเดียวกัน